ควันหลงจากศึกแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงตลบอบอวนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวิธีการเล่นนะฮะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำมาใช้ในแอนฟิลด์เมื่อเกมนั้นนะครับถูกมองว่าเฮ้ยมันเหมาะสมเหรอกับทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานทีมที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดมากที่สุดในอังกฤษ ยี่สิบ สมัยทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเยือนแอนฟิลด์แล้วต้องเล่นแบบทีมเล็กๆนะเล่นแบบทีมท้ายตารางนะใช้ยันมหาอุดเอารถบัสนะฮะมาจอดคาซอยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันบางคนนะเข้าใจเรื่องของฟุตบอลนะบางคนเข้าใจเรื่องของฟุตบอลดูฟุตบอลอย่างมีความรู้อย่างเข้าใจก็จะรู้ว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าแท็กติก นะแท็กติกแปลเป็นไทยก็ประมาณว่ากลยุทธ์นะยุทธศาสตร์กลยุทธ์วิธีการนะครับคือ ผมอธิบายง่ายๆแล้วกัน นะคือถ้าสู้กัน ซึ่งซึ่งหน้าวัดกันดอกต่อดอกสมมติเป็นมวยก็แลกกันหมัดต่อหมัดอีกคนหนึ่งตัวใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่าหมัดหนักกว่าถ้าเราเบากว่าเขาน้ำหนักหมัดเราน้อยกว่าเขาเราไปต่อยกับเขาซึ่งซึ่งหน้า แลกกันหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งหมัดต่อหนึ่งหมัด ก็บอกได้คำเดียวนะฮะว่าเดทหานะฮะตายแน่ๆก็ก็ก็พูดง่ายๆว่าเฮ้ยสู้กันซึ่งซึ่งหน้าแต่ มึงโง่นะฮะมึงโง่ที่ไปทำอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อนะฮะ มันสู้กันไม่ได้มันก็ต้องใช้การวางแผนใช้การวางแท็กติกกลยุทธ์เพื่อสู้นี่คือความสนุกนะในมุมมองของผมเนี่ยนี่คือความสนุก ของการดูฟุตบอลนะฟุตบอลเนี่ยมันมีทั้งความเป็นศิลปะ นะศิลปะจินตนาการความสวยงามการเล่นด้วยลีลาที่แพรวพราวเรื่อมสลับลายโอ้โหหลอกล่อคู่แข่งสับขา นะฮะพลิกบอลอะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นศิลปะ แต่ในขณะที่มันมีศิลปะแล้วมันก็ต้องมีความเป็นศาสตร์ด้วยพูดง่ายๆว่ามันมีทั้งความเป็นศาสตร์และความเป็นศิลป์ศาสตร์ก็คือเรื่องของการวางแผน นะครับเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ เรื่องของการ นะ ใช้กลยุทธ์ ที่จะต่อสู้กันแล้วก็ มันใช้ได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่แค่ศักยภาพทีม ไม่ใช่แค่คุณภาพของผู้เล่นนะที่นำมาห้ำหั่นเชือดเฉือนกันเท่านั้นมันก็ต้องใช้ความเป็นศาสตร์ นะเข้ามาต่อสู้กันด้วยแต่ ก็ยังมีบางคน นะไม่เข้าใจพวกพี่ๆนะฮะ ต้อง บอกด้วยนะย้ำว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะก็ จำนวนหนึ่งแล้วกันนะพวกพี่ๆจำนวนหนึ่งเด็กหง บางคนพูดแบบนี้ก็ได้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจที่แมนยูเล่นแบบนี้นะก็จะโวยวายด่าทอทำไมแมนยูไม่มีศักดิ์ศรีเล่นเหมือนเป็นทีมเล็กสมแล้วที่เป็นทีมเล็กแล้วก็ด้อยค่าตามสูตรกระจอกอย่างนั้นกระจอกอย่างนี้คือเหมือนไม่เข้าใจอะว่าทำไมเขาต้องต้องต้องเล่นแบบนั้นใช่ไหมฮะก็จะมีจะมีประเภทนี้จะมีแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนี้ไปแล้วประมาณว่าพอไม่ชนะก็ออกอาการหงุดหงิดงุนง่านฟาดงวงฟาดงาแทนที่จะดูนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นลิเวอร์พูลบุกมากกว่าบุกอยู่ข้างเดียวเลยก็พูดได้เหมือนกันว่าแมนยูก็เล่นแบบรอโดนน่ะกวักมือเรียกเข้ามามามาหันตูดให้อีกเฮียแล้วบอกว่าเชิญขยโยกอย่างไม่ยั้งหยุดนะคะคือแมนยูเล่นแบบรอโดนโดนบุกอยู่ข้างเดียวโดนยิงอยู่ข้างเดียวสถิติออกมาเกินสามสิบครั้งนะประมาณสามสิบสอง สามสิบสามครั้งผมจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้เตะมุมอีกสิบสองครั้งยิงตรงกรอบแปดครั้งแต่ไม่มีครั้งไหนที่มันใกล้เคียงกับการเป็นประตูสุดๆนะก็อาจจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลูกยิงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยมันกระแทกแล้วมันดันติดสายเลี้ยวนะฮะดูตอนแรกเนี่ยพุ่งออกจากตีนเนี่ยแม่งตุงตะข่ายแน่ๆพอระหว่างทางมันดันไซด์นะเลี้ยวซ้ายออกไปหลุดเสาออกไปนิดเดียวเท่านั้นเองนั่นคือจังหวะที่หวาดเสียวมากที่สุดลิเวอร์พูลมีโอกาสเยอะแยะมากมายนะครับแต่ทำไม่ได้ทำไม่ได้เองกลับกลายเป็นว่า แมนยู เล่นไม่สมศักดิ์ศรี เออ <laughs> คิดแล้วก็อยากจะหัวเราะออกมาเป็น ภาษามอนเตเนโกรนะ คุณมีโอกาสสามสิบนะเกินสามสิบครั้งเตะมุมอีกสิบสองครั้งนะครับเฉียวไปเฉียวมาไม่เด็ดขาดกองหน้าสามตัวประสานงานกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะโมซาร่าดูเหมือนจะโดดเด่นแต่ถ้าไปดูสถิติจริงๆอ่ะต้องใช้คำว่าเล่นไม่ออกเลี้ยงดวลตัวต่อตัวกับผู้เล่นแมนยูเนี่ยแพ้มากกว่าชนะกินตัวไม่ค่อยได้จ่ายบอลเปอร์เซ็นต์นะฮะการเข้าเป้าเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำแค่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานใช้คำนี้ก็ได้ว่าต่ำกว่ามาตรฐานดาร์วินนูนเยสคงไม่ต้อง พูดอะไรมากมายนะฮะคือวันนั้นไม่ประสานงานกันโดมินิกโซบอสไลหรือที่เด็กหงเรียกสั้นๆอย่างน่ารักว่าโซโบก็ดูอ่อนล้าโรยแรงสุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวออกมีโอกาสเยอะแยะมากมายแมนยูเนี่ยโดนกดอยู่ข้างเดียวนะแทบจะไม่ได้หายใจหายคอแต่พอคุณทำไม่ได้ คุณมาบอกว่าคู่แข่งคือพลพรรคปีศาจแดงเนี่ย เล่นแบบ ไม่มีศักดิ์ศรีเล่นเหมือนเป็นทีมเล็กกระจอกกระจอก ต้องมาอุดเดี๋ยวนี้ต้องมาอุดแล้วเหรอศึกแดงเดือดอ่าแล้วมีแบบว่ามีแบบว่าย้อนย้อนเวลาด้วยนะขุดอดีต เฮ้ยเมื่อก่อนตอนลิเวอร์พูล ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครองอำนาจของแมนยูอะ ลิเวอร์พูลก็ไม่เล่นแบบนี้นะโอ้โหไอ้เฮียมีอ้างความรับผิดชอบ เท่านั้นไม่พอฮะ สิ่งที่ผมเจอคือแฟนแมนยูนี่แหละ เด็กผีนี่แหละมาเลยเอาหล่อมาเลยตั้งแต่เชียร์แมนยูมาสามสิบปีตั้งแต่เชียร์แมนยูมายี่สิบปีตั้งแต่ดูแมนยูมาตั้งแต่ยุคเก้าสิบไม่เคยเห็นทีมเล่นอะไรที่มันไร้ศักดิ์ศรีเหมือนเหมือนเกมล่าสุดเลยยุคนี้มันทุเรศจริงๆน่าสมเพชโอ้โหเหี้ยส้นตีนไอ้หน้า ไอ้หน้าไอ้หน้าหนังกระต่ายมอนเตเนโกรไอ้สัตว์ มึงเชียร์ทีมมาสามสิบปีไอ้เหี้ย ไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเหรอ นะมึงไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเหรอมึงไม่รู้เลยเหรอว่าอะไรมันเกิดขึ้นในในระหว่างทางเนี่ยจากตอนที่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมึงไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงมึงไม่รู้เลยเหรอว่าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมาเอาหล่อมาพูดเอาหล่อบอกโอ๊ยเชียร์มานานไม่เคยนึกไม่เคยฝันเลยว่าจะน่าสมเพชแบบนี้ต้องไปอุดใส่ลิเวอร์พูลไอ้เหี้ยพองตายสัตว์ไอ้ส้นตีนมึงแฟนบอลส้นตีนอะไรวะมึงไม่ดูบอลเลยแต่เสือกเอาหล่อบอกดูมาสามสิบปี มึงไม่ใช่เด็กผีตัวจริง เพราะมึงไม่รู้จักทีมเลยนะมึงมึงไม่ได้รู้จักทีมเหี้ยอะไรเลยแล้วไอ้คอมเมนต์ประเภทเนี้ยแม่งเยอะมากผมเห็นเยอะมากเชียร์มานานแล้วแมนยูยุคนี้ทำไมเป็นแบบนี้ไอ้เหี้ยมึงเชียร์ทีมอะไรวะมึงเชียร์บุญยอดกอเหรอไอ้สัตว์นะบุญยอดกอของอุซเบกิสถานเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เออถ้าแบบไอ้ทีมแมนยูชุดเนี้ยนะกลางมันมีเดวิดเบคแฮมมีแลนกิกส์นะเป็นปีกขวาปีกซ้ายมีรอยคีนมีพอลสโคมีกองหน้าอย่างเวนรูนี่มีกองหน้าอย่างรุดฟานิสเตอร์ลอยแล้วแม่งไปเยือนแอนฟิลด์แล้วแม่งอุดเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าน่าสมเพชนะแต่เนี่ยสภาพของแมนยูโอ้โหตัวเจ็บมากหกเจ็ดคนตัวแบนอีกตัวไม่ได้ลงโดนดองอีกสภาพมันไม่มีมันไม่เหลือ แล้วดูเมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนแมนยูบุกไปเยือนแอนฟิลด์ก่อนที่จะโดนเจ็ดดอกชนะบาซ่ามาคว้าแชมป์คาราบาวครับเอาชนะนิวคาสเซิลนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ไปเยือน แอนฟิลด์ด้วยความมั่นใจไม่ได้ไปเล่นเกมรับไม่ได้ไปอุดประตูไปเพื่อเอาชนะเกมไม่ได้เป็นรองมากมาย สุดท้ายโดนไปเจ็ดดอก มึงไม่เห็นเหรอว่าไอ้ส้นตีนว่ามันทำแบบนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฟุตบอลอย่างที่ผมบอกมันไม่ใช่แค่ศิลปะมันมีความเป็นศาสตร์ด้วยสิ่งที่แมนยูทำเขาเรียกว่าแท็กติกก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอธิบายไปแบบนี้ถ้าเขามีโอกาสได้ดูถ้าคนที่เม้นแบบเนี้ยด่าทีมตัวเองว่าน่าสมเพชที่ต้องไปอุดประตูที่แอนฟิลด์เนี่ยถ้าเขาเห็นเขาจะเข้าใจสิ่งที่ผมอธิบายหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ถามผมนะผมมองว่าไม่น่าจะเข้าใจเพราะว่าถ้าเข้าใจอ่ะถ้าเข้าใจอะไรง่ายๆคงไม่เม้นอะไรแบบนั้นคงไม่แสดงความคิดเห็นอะไรแบบนั้นออกมาบางทีการอธิบายไปมันก็ไม่ต่างจากการสีซอสีซอให้หมีแพนด้าฟัง ประมาณนั้นบางทีเจอ กับอะไรแบบนี้แล้วมันก็นะ มันก็ต้องถอนหายใจมันก็เลยเหี่ยใจมันก็หดหู่เสียสุขภาพจิต